สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุรบุตรเรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวของวิชาหน้าหน้าทองที่กำลังเป็นกระแสมาแรงณขณะนี้นะแล้วก็ลงข่าวหน้าหนึ่งหน้าเว็บหนังสือพิมพ์หลายสำนักด้วยดังตัวอย่างของวัดดังในจังหวัดนนทบุรีทีนี้ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าวิชาหน้าหน้าทองเนี่ยมีที่มาที่ไปมาจากไหนนะฮะคลิปนี้ผมก็จะนำประวัติของวิชาหน้าหน้าทองจากที่ได้ยินได้ฟังมาจากครูบาอาจารย์มาฝากท่านผู้ชมกันนะครับนะหน้าทองนั้นเป็นวิชาไสยศาสตร์ซึ่งมาจากคติพราหมณ์แบบไทยๆนะหน้าทองโดยพื้นฐานเนี่ยไม่มีอะไรเกี่ยวกับพุทธแน่นอนอยู่แล้วครับคำว่านะหน้าทองอ้างอิงมาจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์โดยใช้เสน่ห์ของพระลักษมณ์ผู้มีรูปกายสีทองสง่างามและเป็นอนุชาของพระรามมีหน้าตาหล่อเหลาและเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาเช่นตอนที่นางสมนักขาจีบพระรามเธอก็หลงรักพระลักษมณ์ไปด้วยทำให้นางอยากจีบสองพี่น้องไปด้วยซะเลยแบบกินรวบนะฮะทั้งนี้ก็ยังมีเรื่องราวของนางยักษ์อัศมูขีที่หลงรักพระลักษมณ์จึงร่ายมนต์ให้สองพี่น้องหลับและลักพาตัวพระลักษมณ์ไปดูแล้วเนี่ยคล้ายกับเรื่องพระอภัยมณีนะฮะแต่เมื่อพระลักษมณ์ตื่นขึ้นจึงเอาพระขรรค์ตัดมือนางทั้งสองข้างนางยักษ์ก็เลยอ้อนวอนขอชีวิตพระลักษมณ์ก็เลยปล่อยเข้าป่าไปครับด้วยความที่พระลักษมณ์เนื้อหอมเช่นนี้เนี่ยวิชาหน้าหน้าทองจึงอิงความเสน่ห์แรงของพระลักษมณ์เป็นวิชาสายเมตตามหานิยมซึ่งสายวิชาไทยได้เอาพุทธคุณมาครอบพราหมณ์เอาไว้เพื่อจะได้เป็นวิชาสายขาวไม่ใช่มนต์ดำหรือว่าสายต่ำแต่อย่างใดครับและยังอาศัยคำคล้ายกันคือคำว่าลักคล้ายกับคำว่ารักอีกด้วยนามของพระลักษมณ์ในเรื่องรามเกียรติ์จึงเป็นสายเสน่ห์เมตตามหานิยมในไสยศาสตร์ไทยนั่นเองครับซึ่งวิชาดังกล่าวเนี่ยน่าจะมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาอยู่ในวงการโขนละครนาฏศิลป์ลิเกหรือว่าโนราซึ่งอาชีพศิลปะการแสดงเหล่านี้ผู้รำเนี่ยจำเป็นต้องดึงดูดผู้ชมจึงมีการเสกแป้งผัดหน้าบ้างทำสีผึ้งทาปากบ้างรวมไปถึงการลงหน้าหน้าทองเสริมเมตตามหานิยมนั่นเองครับซึ่งการร้องรำทำเพลงสมัยก่อนจะมีการใช้พระคาถาทุกขั้นตอนทั้งตอนสมชฎาและตอนสมสังวาลเป็นต้นวิชาหน้าหน้าทองเมื่อลงแล้วทำให้เกิดเสน่ห์แก่นักแสดงเพื่อให้คนดูหลงไหลแต่ว่าทางนี้เนี่ยก็มักจะมีข้อกำหนดของครูเจ้าของสายวิชาด้วยหากใช้ในทางที่ผิดแล้วก็ก็จะมีอาถรรพ์รุนแรงมากสาเหตุที่เรียกหน้าหน้าทองก็เพราะว่ามีการใช้ทองคำเปลวบริสุทธิ์ที่เป็นของสูงมาลงที่หน้าเพื่อให้มีสง่าราศีลงอักขระเฉพาะว่าหน้าหน้าทองซึ่งยันที่ลงเนี่ยก็แล้วแต่สายวิชาของแต่ละท่านนะฮะสาเหตุที่ใช้ทองคำเปลวบริสุทธิ์ก็เพราะว่าธาตุทองเกี่ยวกับความเป็นสิริมงคลแสงสว่างจะซึมซับความเป็นมงคลจากพระอาทิตย์และพระจันทร์เอาไว้รวมไปถึงความงามและความสว่างทองเป็นสิ่งที่ไม่เสื่อมคุณค่าไม่ว่าจะโดนน้ำไฟลมโดยจุดที่ลงหน้าหน้าทองเนี่ยก็มีดังนี้ครับลงที่หน้าผากเป็นสิริของใบหน้าลงที่เปลือกตาหรือใต้ตาเชื่อว่าถ้ากระพริบตาแล้วจะทำให้คนหลงเสน่ห์เป็นต้นลงที่แก้มเป็นการใช้วิชาพรมสีหน้าเพื่อให้คนเมตตาลงที่กรามเพื่อให้พูดแล้วมีคนเชื่อถือเด่นด้านเจรจา ลงที่ติ่งหูสองข้างเพื่อให้เทวดารักษาอายุมาสถิตลงที่ท้ายทอยเพื่อให้คนมองเราด้านหลังและหลงลงที่ลิ้นเป็นวิชาสาลิกาลิ้นทองอีกรูปแบบหนึ่งลงที่กระหม่อมเป็นจุดศูนย์รวมพลังชีวิตของมนุษย์เพื่อติดต่อกับเทวดาหรือลงที่คางเพื่อให้คนเคารพยำเกรงครับทั้งนี้ก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์ว่าจะลงแบบบางจุดหรือว่าเต็มสูตรนะแต่ว่าจัดเต็มแบบในข่าวนี้เยอะไปหน่อยนะครับซึ่งการลงหน้าหน้าทองที่ผ่านการปลุกเสกและจารยันมาแล้วใช้น้ำมันจันหอมปลุกเสกและอาบแสงจันทร์วันเดือนเพ็ญมาอย่างน้อยสามครั้งและอาจจะมีการเจิมแป้งเสกเพิ่มด้วยผู้ที่จะมารับหน้าหน้าทองอาจจะต้องอาบน้ำมนต์เพื่อล้างพลังงานลบสิ่งอัปมงคลเสนียดจันไรออกไปก่อนถึงจะค่อยลงหน้าหน้าทองได้จากนั้นก็เจิมน้ำมันจันทร์เขียนอักขระไปอย่างใบหน้าของผู้จะลงจากนั้นก็ปิดทองครูบาอาจารย์ก็จะบริกรรมคาถาเรียกสูตรเรียกนะปลุกพระคาถาปลุกธาตุทองจากนั้นก็ตบทองเข้าตัวทองคำจะหายไปอย่างน่าประหลาดใจครับทำให้ครูบาอาจารย์มักหวงวิชาหน้าหน้าทองอย่างยิ่งเพราะเป็นสายวิชาที่สืบมายาวนานมากและเป็นวิชาลับในวังโดยเอาธาตุทองมาประจุในร่างกายส่วนต่างๆของบุคคลทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองเมตตามหานิยมเป็นที่รักแก่มนุษย์และเทวดาเช่นเดียวกับพระลักษมณ์ผู้มีใบหน้าและกายสีทองคนโบราณยังเชื่อกันว่าทองเกี่ยวข้องกับพระอาทิตย์ความสว่างธาตุแห่งเทพเจ้าในวิชาสายรัศยานเวทที่มีการเล่นแร่แปรธาตุก็มีการเอาธาตุมาแทนดวงดาวด้วยเช่นทองคำเนี่ยคือพระอาทิตย์เงินเนี่ยแทนพระจันทร์ทองแดงเนี่ยก็แทนดาวอังคารครับทั้งนี้สายวิชาหน้าหน้าทองหรือว่าพระลักษณ์หน้าทองแต่ละสำนักเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนกันนะฮะมีข้อปฏิบัติต่างกันไปเช่นการตบทองเข้าตัวเป็นการตบโดยวิชาหน้าปัดตลอดโดยเอาแผ่นกระดาษมาวางที่หน้าผากแล้วก็ใช้มือตบที่ทองแผ่นทองคำเปลวก็จะหายเข้าสู่หน้าผากได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับหรือว่าการเป่าทองเข้าตัวโดยใช้มือกดยันแล้วเป่าให้ทองคำเปลวผ่านกระดาษเข้าไปหรือว่าใช้ปราณแผ่กระแสทางฝ่ามือผลักให้ทองตบเข้าไปทางตัวได้ครับส่วนฤกษ์ยามการลงหน้าหน้าทองเนี่ยก็แตกต่างไปอีกนะครับครูบาอาจารย์บางท่านเลือกใช้วันจันทร์เพราะพระจันทร์เนี่ยเกี่ยวข้องกับเสน่ห์เมตตาถ้าวันพฤหัสบดีเป็นวันครูความเป็นมงคลถ้าหากลงวันเสาร์แล้วก็ก็จะเป็นที่น่าเกรงขามดูมีอำนาจราชศักดิ์นะฮะถ้าหากเป็นการลงหน้าหน้าทองสายศิลปินโขนละครนาฏศิลป์การแสดงจะต้องลงในพิธีไหว้ครูเท่านั้นและต้องแจ้งครูผู้ประกอบพิธีให้ทราบก่อนด้วยจึงจะสามารถลงหน้าหน้าทองได้เพื่อเตรียมพิธีการและอุปกรณ์ต่างๆไม่ใช่ว่าอยากลงก็ลงได้นะครับวิชากะโหลกทองคำของหลวงปู่กาหลงตามตำรับของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าซึ่งเป็นสายวิชาอันลึกลับที่ใช้ครูบาอาจารย์ที่มีพลังจิตสูงเมื่อเสกเป่าทองคำเปลวลงไปที่หน้าผากแผ่นทองคำเปลวจะหายเข้าไปติดในกะโหลกศีรษะทำให้เกิดเมตตามหานิยมและติดอยู่ในกะโหลกจนถึงวันตายซึ่งวิชานี้หาใครทำได้ยากยิ่งเพราะผู้ที่มีวิชานี้ได้ต้องมีอภิญญาจากฌานสมาบัติระดับสูงเท่านั้น ว่ากันว่าหลวงปู่กาหลงได้วิชานี้มาจากวัดเขาแหลมและต่อมาได้มีผู้นิมนต์หลวงปู่กาหลงมาอย่างวัดสุทัศน์คณะเจ็ดจนเป็นที่เล่าขานปากต่อปากมากมายหากใครลงได้พบหนึ่งร้อยแปดแผ่นแล้วก็จะคงกระพันชาตรีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็สำเร็จครับซึ่งในพิธีของหลวงปู่กาหลงอาศัยน้ำมนต์ที่เสกด้วยพระคาถาชินบัญชรโดยผู้เข้าร่วมพิธีจะผ่านกระบวนการมากมายจะต้องได้ศีลได้พรจากพระทำพิธีรับพานครูและให้หลวงปู่จาระว่าณพลักษณ์หน้าทองจากนั้นเมื่อเสร็จพิธีการไหว้ครูแล้วจึงค่อยเขียนยันและลงทองคำเปลวและลงทองคำเปลวที่หน้าผากและปิดแผ่นสุดท้ายที่ลิ้นหลังเสร็จการลงอักขระปิดทองแล้วจึงสวดพุทธคุณอีกครั้งปิดท้ายพิธีโดยเอาสายสิญจน์มาคล้องศีรษะผู้เข้าร่วมทุกคนและหลวงปู่กาหลงจะบริกรรมคาถาจบท้ายตามสายวิชาเป็นอันเสร็จพิธีครับแล้วว่ากันว่าบางคนที่สักรูปองค์เทพหรือว่าใครโดนคุณไสยมนต์ดำเมื่อเจอกับพุทธบารมีในมณฑลพิธีเนี่ยก็จะทนอยู่ไม่ได้และก็แสดงตัวออกมาเคารพหลวงปู่กาหลงส่วนคุณไสยก็จะหนีหายออกไปวิชากะโหลกทองคำของหลวงปู่กาหลงมีข้อห้ามอยู่ว่าอย่าผิดศีลข้อที่สามนะฮะได้แก่ผิดลูกผิดเมียห้ามด่าพ่อแม่ห้ามด่าครูบาอาจารย์เท่านั้นถ้าสามารถทำตามได้แล้วก็วิชานี้เนี่ยจะติดกะโหลกคนผู้นั้นไปตราบสิ้นชีวิตซึ่งตัววิชาพลักษณ์หน้าทองนั้นหลวงปู่กาหลงได้รับถ่ายทอดมาจากครูชิดผู้เป็นครูโขนละครในสมัยรัชกาลที่หกซึ่งวิชานี้เป็นที่หวงแหนมากและหาผู้สืบทอดได้ยากมากเพราะว่าเป็นสายวิชาในวังสามัญชนเนี่ยไม่อาจจะเข้าถึงได้นั่นเองครับนอกจากการจาระแผ่นทองที่หน้าแล้ววิชาพลักษณ์หน้าทองอาจจะทำเป็นเครื่องรางวัตถุมงคลเช่นศีรษะโขนผ้ายันตะกรุดพระผงติดทองคำเปลววิชาหน้าหน้าทองก็แล้วแต่สายวิชาจะทำกันไปนะฮะหรืออีกรูปแบบหนึ่งก็เป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์นำมาสีปากให้เกิดเมตตามหานิยมพูดแล้วทำให้คนเชื่อถือได้แต่ก็มีข้อห้ามอยู่ว่าห้ามพูดคำหยาบห้ามเล่นชู้ห้ามทำผิดศีลธรรมเมื่อได้เสียกันแล้วต้องดูแลอุปการะเลี้ยงดูไม่ทอดทิ้งห้ามคนอายุไม่ถึงสิบแปดปีใช้รวมไปถึงภิกษุสามเณรห้ามใช้สีผึ้งของหลวงปู่กาหลงนี้ครับส่วนสายวิชานาหน้าทองชื่อดังก็ยังมีอีกมากมายครับเช่นการลงสาลิกาของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยที่เป็นสายวิชาเขมรและมีอาถรรพ์แรงมากถ้าผิดครูและอาจถึงชีวิตหรือเป็นบ้าได้หรือว่าสายวิชาสูตรหน้าฉับพลันรังสีโดยน้อมเอาฉับพลันรังสีของพระพุทธเจ้ามาทำให้เกิดมหามงคลแก่ตัวเองครับหรือณหน้าทองสูตรพระฤาษีนารอดยอดแก้วเป็นสายวิชาของอาจารย์พลพยัคฆราชโดยมาจากอาจารย์ละเมียนเขตธนบุรีซึ่งท่านได้เรียนมาจากหลวงพ่อพิมพ์มาลัยอีกทีครับและมีวิชาเป่ามาจากหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าโดยเรียกว่าเป่าทองขนองฤทธิ์อีกสายวิชาได้แก่นาหน้าทองสูตรณสาลิกาณปัตตลอดของอาจารย์ณรงค์อาจารย์สุนทรเผือกเที่ยงซึ่งดังในเรื่องสาลิกาและสีผึ้งมหาเสน่ห์ครับรวมไปถึงสูตรของแม่ชีบุญเรือนซึ่งอยู่ในอัตชีวประวัติของท่านเป็นคาถาประจุทองคำเปลวศักดิ์สิทธิ์เข้าที่หน้าผากเพื่อให้สมองดีเรียนเก่งสมปรารถนามีโชคมีลาภและบริกรรมคาถาพระศิวลีรวมไปถึงคาถานกแขกเต้าเสกแป้งพันหน้าหรือว่าเสกน้ำล้างหน้าเพื่อเป็นสิริมงคลนั่นเองครับ สรุปแล้วมันก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ ผมก็ไม่ขอฟันธงว่าได้จริงหรือไม่ได้จริง แต่ให้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่า เพราะว่าสภาวะบ้านเมืองเนี่ยมีความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจไงฮะทำให้ผู้คนเนี่ยต้องการหาที่พึ่งทางใจ ก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมคนถึงหาวิธีรวยทางลัด เพราะเห็นว่ารัฐเนี่ยเป็นที่พึ่งแก่ประชาชนไม่ได้ อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดกันนะฮะเอาละครับ เรื่องราวของวิชาหน้าหน้าทองหรือว่าพระลักษณ์หน้าทอง ก็ต้องขอจบลงตรงนี้ครับ ท่านผู้ชมที่ไม่ต้องการพลาดคลิปใหม่ๆก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อมูลล่าสุดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ